อ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาดูต่อเนาะ ก็จากที่พูดไปแล้วนะคะ ความสัมพันธ์ไอ้ตัวแกน x เป็น shear rate แกน y เป็น shear stress เนี่ยเราก็จะมาหาความชันได้ นะคะ แล้วก็ความชันอันนั้นอ่ะถ้าเป็นความชันเส้นตรงนะคะ ก็จะได้ความหนืด นะคะแล้วความหนืดอันนั้นเนี่ยถ้ามีค่าเดียว เราก็จะได้ non ได้ Newtonian liquid นะคะ แต่ถ้ามีหลาย ๆ ค่าก็จะเป็น Newtonian เป็น non Newtonian liquid เนาะอันนี้พูดไปแล้วเมื่อ คาบก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เขาก็เลยเป็นที่มาว่าก็มาใช้เป็นการ หาสูตรคำนวณได้นะคะ ก็จากสมการเส้นตรงของความชันเมื่อกี้นี้นะคะ ถ้า ใช้สูตรคำนวณเนี่ยก็ ใช้สูตรนี้ได้นะคะ ก็คือ shear stress เนี่ยเท่ากับ mu shear rate นะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นรูป differential เนี่ยก็ du by dy ตรงนี้จะเป็นเครื่องหมายลบ อันนี้ก็ไม่ต้องเครียดก็ได้นะคะ เราก็ใช้เป็นสูตรพื้นฐานตามนี้ก็ได้นะคะ ก็คือ shear stress เท่ากับ mu shear rate นะใช้สูตรนี้ก็ได้เนาะ เพราะฉะนั้นเวลาจะหาค่า mu นะจุดใดๆเนี่ยในที่นี้ mu ถ้าเป็นของ Newtonian เนาะตรงนี้ก็จะเป็น viscosity ปกติ ถ้าเป็นของ Newtonian นะคะ แต่ถ้าเป็นพวก non Newtonian ตรงเนี้ย mu ตรงนี้จะเป็น mu A หรือว่า apparent ที่เราพูดไปเมื่อกี้นะคะ apparent viscosity เพราะว่าความชันมันไม่เท่ากันเนาะแต่ละจุดน่ะเป็นความหนืดมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นพวก non Newtonian เราก็จะใช้เป็น mu A
ยังอ่านไม่ออกค่ะ
อ่านไม่ออกอีกแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ D I
ไปดูคำสะกดก่อนหน้าแล้วกันนะ <laughs> mu A ก็จะเป็น ถ้าเผื่อว่าเราดูณจุดใดจุดหนึ่งเนี่ย shear stress ก็เท่ากับ mu A shear rate อันนี้จะเป็น apparent viscosity ของพวก non Newtonian NEW
N E อ๋อ W
แหมหลายรอบแล้ว ต้องจำได้แล้ว <laughs> ต้องคุ้นเคย เดี๋ยวต้องเขียนแบบแยกตัวใช่ไหมของพวกเรารุ่นใหม่
อาจารย์คะหนูสงสัยค่ะ
จ้ะ
ไอตัวนั้นมันคือตัวอะไรคะ ไม่ค่ะข้างบนสุดอะที่มันมีกลุ่มนั่นอะ
แกมมา dot
E เอา
แกมมาเป็นสัญลักษณ์ พวกโรมันพวกกรีกอะไรพวกนั้นน่ะ สัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์แกมมา อันนี้ซิกมา นี่แกมมานี่ก็อัลฟาอะไรพวกนั้นน่ะใช่ไหมเคยเห็นเนาะ แต่อัลฟาเรา อันนี้เราไม่ได้ใช้เราใช้แกมมา มีอะไรเบต้าอัลฟาแกมมาเบต้า ทีนี้เราถ้าเป็น shear rate มันจะมี dot อยู่ข้างบน ถ้าแกมมาเฉยๆจะเป็น shear strain
อาจารย์คะบรรทัดสุดท้ายคือ
นะคะ
mu ห้อย a ใช่ไหม
เออ mu ห้อย A อันนี้คือ apparent viscosity เขาก็จะเอา A มาห้อยตรงเนี้ย ห้อยตรง mu นะคะ ให้รู้ว่าเป็นแบบ หาณจุดต่อจุดเนาะณจุดใดจุดหนึ่งเป็น mu A อันนี้สำหรับพวก non Newtonian แต่ถ้าพวก Newtonian เนี่ย mu ตัวนี้มันจะเป็น mu ปกติ เพราะว่าความหนืดมีค่าเดียว นะเพราะนั้นถ้า non Newtonian นะก็ กดผิดกดถูก ถ้า non Newtonian ก็สูตรก็อาจจะเป็นลักษณะ sigma เท่ากับ mu a shear rate เพราะว่ามันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เวลาจะรายงาน mu a ของพวก non Newtonian ต้องบอกว่าที่แรงเท่าไหร่ความดันเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะคะ ต้องระบุ เพราะนั้นถ้ารู้ shear stress shear rate เนี่ยนะคะถ้าเป็นสูตรแบบเนี้ยก็ย้ายข้างหา mu ได้เลยหาความหนืดได้เลย ค่ามิวเนี่ยก็มีชื่อเรียกหลายอย่างนะคะ จะสังเกตได้ว่าครูมีวงเล็บไว้เนาะ คือจะถ้าทั่วไปเราก็เรียกมันว่า viscosity อย่างเดียวแหละได้ นะคะ แต่ว่าไอ้ viscosity ตัวเนี้ยจริงๆมันชื่อเต็มมันคือ dynamic viscosity นะคะ หรือว่าเรียกว่าเป็น coefficient ก็ได้เป็นสัมประสิทธิ์ coefficient of viscosity เพราะว่ามันเป็นความชัน ถ้าเป็นพวกทาง stat เขาจะใช้ ชื่อเรียกเป็นสัมประสิทธิ์ นะคะ เพราะนั้นการเรียกชื่อตัวแปรมันก็อาจจะมีหลายชื่อ โอเค อันนี้ก็เป็นค่าความหนืดตัวอย่างนะคะ ในหน่วย SI นะคะ อย่างของอากาศเนี่ยประมาณ 10กำลังลบ5ก็คือหนืดน้อยมาก 1 ส่วนหมื่นนะคะ แต่ถ้าน้ำเนี่ยก็ มีความหนืดเพิ่มขึ้นมาหน่อยนะคะ1ส่วนพันหรือ 10กำลังลบ3ถ้าพวกน้ำมันก็ประมาณ 0.1 หรือ 10กำลังลบ1นะคะ กลีเซอรอลก็ประมาณ 1 หรือ 10กำลัง0อันนี้หน่วยเป็น pascal second นะคะ หน่วยใน SI unit ส่วนน้ำผึ้งเนี่ยก็ประมาณ 10 pascal second นะคะ ถ้าเป็นพวกน้ำเชื่อมข้นๆก็จะเยอะขึ้นนะคะ เป็น 100 pascal second เพราะฉะนั้นความหนืดก็เปลี่ยนไปตามประเภท ของของเหลวนะคะ อันนี้เขาวัดที่จุดใดจุดหนึ่งโดยประมาณการเนาะ ทีนี้หน่วยของความหนืดเนี่ยนะคะ ถ้าหน่วยใน SI เนี่ยก็คือตัวนี้ pascal second นะคะ ก็คือเอา pascal คูณด้วยวินาที ที่มาของหน่วยก็มาจากสูตรนั่นแหละนะคะ ทีนี้ถ้าเป็นหน่วยในระบบอื่น อย่างเช่นระบบ CGS เนี่ย ก็หน่วยก็จะเป็น centipoise หรือว่า centipoise นะคะ ครูก็อ่านเป็น poise แต่เป็นภาษาอะไรอะภาษาพวกภาษากรีกอะไรเงี้ยมั้ง นะคะ ตัวย่อก็คือ CP นะ C ก็คือ centi นะคะ ส่วน P เนี่ยก็คือ poise หรือปัวเนาะ centipoise CP อันนี้เป็นหน่วยที่เราวัดใน ด้วยเครื่องมือที่เป็นเครื่องมือในห้องแลบก็เลยจะเป็นระบบเมตริกจะเป็นพวกจะสังเกตได้ว่าหน่วยมันจะเล็กๆก็เป็นเซนตินะคะ ในพวกนี้ก็แปลงไปแปลงมาได้โดยใช้ตารางแปลงหน่วย ตามที่ครูเคยให้แปลงไปแล้วเนาะ นี้หน่วยระบบในระบบอังกฤษก็จะใช้อีกระบบหนึ่งนะคะแต่ว่าในห้องแลบเราเนี่ยเดี๋ยวเราวัดเนี่ยก็จะมีไอ้เครื่องที่เราวัดเนี่ยก็จะเป็นวัดเป็น centipoise นะคะ เราก็ต้องมาแปลงให้เป็น Pascal second เนาะเป็นแปลงเป็น SI unit อ่ะทีนี้ mu เมื่อกี้ที่เราคุยกันเนี่ย เป็น dynamic ชื่อเรียกจริงเป็น dynamic viscosity นะคะ ค่า mu ที่เราพูดถึงแต่ทีนี้ถ้าหากว่าเป็นแบบ kinematic viscosity เนี่ยก็คือเอา mu มาหารด้วยความหนาแน่น หารด้วย density ตามสูตรนี้นะคะมันจะได้ค่า mu ที่เรียกว่า kinematic viscosity สีจะไม่ค่อยชัด kinematic viscosity ถ้าเราดูตารางในหน้า366แล้วมั้งนะคะความหนืดของเราในตารางนั้นจะมีทั้งคู่เลย นะมีทั้งสองแบบทั้ง dynamic viscosity แล้วก็ kinematic viscosity ทีนี้ความแตกต่างก็คือถ้าเอา dynamic หรือว่า mu ปกติที่พูดถึงเมื่อกี้มาหารด้วยความหนาแน่นหรือว่าค่า rho มันจะได้เป็น kinematic viscosity นี้ในบางระบบเขาก็ชอบใช้เป็น kinematic นะคะก็คือดูสัมพันธ์กับความหนาแน่นด้วย อันนี้เขาเรียกว่าค่า nu เวลาสัญลักษณ์มันจะเขียนอย่างเงี้ย คล้ายๆตัว V แต่ว่าโค้งๆนะคะ ถ้าตัวพิมพ์ก็จะออกคล้ายๆอย่างนั้น อาจจะดูยากนิดนึง
มันเรียกว่าอะไรนะคะ
เรียกว่า nu อ่านว่า nu ไอตัวนี้ mu เนาะ ส่วนตัวนี้อ่านว่า rho nu เท่ากับ mu ส่วน rho nu ก็เป็น kinematic viscosity mu ก็เป็น dynamic viscosity แล้วก็ rho ก็คือความหนาแน่น แล้วนี้ก็ให้รู้จักนิยามศัพท์ไว้นะคะ
อันนี้เป็น
nu mu rho
ว่า
นี่หน่วยของ kinematic viscosity เนี่ยก็จะเป็นเมตรกำลังสองต่อวิ นะคะเขียนไว้ให้ด้านล่างแล้วเนาะ เมตรกำลังสองต่อวิ นี่ก็เป็นความหนืดอีกรูปแบบหนึ่งนะคะเขาก็ดูเทียบกับความหนาแน่น ทั้งความหนืดแล้วก็ความหนาแน่นเนี่ยมันก็เปลี่ยนแปลงตามอุณหภูมิเพราะฉะนั้นเวลาวัด คุณสมบัติของสารต่างๆเนี่ยต้องระบุอุณหภูมิแล้วก็ความดันเพราะว่าถ้าอุณหภูมิกับความดันเปลี่ยนค่ามันก็จะไม่เท่ากันละค่ามันก็จะเปลี่ยน ลบอันนี้ไปก่อนดีกว่า มองไม่ชัด ทีนี้ลองมาทำโจทย์ดูเล่นๆ นี่ก็ง่ายๆนะคะเขาบอกว่าให้หาค่า shear stress สำหรับน้ำอุณหภูมิบรรยากาศที่มีค่า shear rate เท่ากับ100ต่อวิ โดยความหนืดของน้ำเนี่ยก็คือ1 centipoise นะคะ น้ำมีความหนืด1 centipoise แต่ว่า1 centipoise เนี่ยคือ 10กำลังลบ3 pascal second ก็ให้ conversion factor มาแล้วนะคะ ทีนี้ก็อย่างง่ายนะคะ ก็คือใช้สูตร shear stress ก็คือ sigma เท่ากับ mu shear rate ไม่ชัด Shear stress เท่ากับ mu shear rate sigma ก็คือ shear stress นะคะ gamma dot ก็คือ shear rate mu ก็คือความหนาแน่นเนาะ เพราะนั้นถ้าหากว่าเราจะหา shear stress ก็ใช้สูตรนี้ได้เลย เอา mu คูณด้วย shear rate shear rate เนี่ยก็หน่วยเป็น 100 ต่อวิ หรือ 100 วิยกกำลังลบ1เนี่ยนะคะ อันนี้ก็เป็น SI อยู่แล้วเนาะ เพราะ SI เวลาเป็นวินาที ก็ใช้แทนค่าปกติเลยนะคะ เพราะนั้น shear stress ก็เท่ากับค่า mu คูณด้วย shear rate ทีนี้ mu คือ1 centipoise ใช่ไหมคะ1 centipoise เนี่ยก็แปลงให้เป็น SI ซะก่อนนะคะ ก็คือ 10กำลังลบ3 pascal second นะคะ แล้วก็คูณด้วย shear rate shear rate ก็คือ 100 ต่อวิ อันนี้ก็ไม่มีอะไรก็คูณกันปกติ เพราะนั้นก็คูณ 10กำลังลบ3คูณด้วย100ก็ได้ 10 เนาะ เท่ากับ 10 หน่วยก็เป็นพาสคาล เพราะว่าวิหารด้วยวิก็เท่ากับ 1 เพราะนั้น shear stress ก็เท่ากับ 10 นี้ก็ไม่มีอะไรคำนวณง่ายๆ ใช้สูตรพื้นฐาน เพราะนั้นขณะที่วัดที่ shear rate 100 ต่อวิ แล้วก็ shear stress เท่ากับ 10 พาสคาลเนี่ยความหนืดของน้ำจะเท่ากับ1 centipoise หรือว่า 10กำลังลบ3 pascal second นะคะ จะรู้ 2 ตัวก็หาตัวหนึ่งได้ ก็คำนวณ ตามปกติเนาะ มีอันโนนตัวเดียว ก็ย้ายข้างคูณหารบวกลบกันได้เลย โอเคนะ ข้อนี้ก็ตอบ 10 พาสคาลนะคะ ถัดไปอันนี้เป็นรูป แลบที่เราจะทำสัปดาห์หน้า เครื่องมือของเรานะคะ ตัวนี้ก็คือ capillary tube viscometer นะคะ ก็สัปดาห์หน้าเนี่ยก็จะเห็นมันก็จะมีกระเปาะ2ด้านนะคะ ตัว capillary tube เนี่ยอยู่ตรงนี้ นะคะ เป็นส่วนที่เป็นท่อเล็กๆ เพราะนั้นเดี๋ยวเราก็จะใช้วิธีดูดน้ำ ถ้าสัปดาห์หน้าทำเนาะ เราก็ใส่ของเหลวที่เราจะวัดความหนืดเข้าไปนะคะ ก็จะเป็นน้ำแล้วก็ใส่สาหร่ายน้ำตาลเจือจาง เวลาทำเนี่ยก็ดูดของเหลวขึ้นไปด้านบน mark ด้านบน นะคะ upper mark ตรงนี้นะคะ แล้วก็ ปล่อยให้มันมาอยู่ระดับเท่ากับตรงนี้ เท่ากับขีดนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย ก็เริ่มปล่อยให้น้ำไหลนะคะ พอเริ่มปล่อยน้ำไหลก็จับเวลา นะจับเวลาดูว่า น้ำเนี่ย ลดระดับมาจนถึง mark ล่างเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่ แค่นี้เองง่ายๆนะคะ แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยมันจะมีสูตรที่คำนวณความหนืดให้เลย นะก็เอา ตัวเวลาที่ได้เนี่ยไปใส่สูตรก็จะคำนวณได้ความหนืดเลยเพราะว่าเครื่องเขาคำนวณไว้เสร็จสรรพละพวก factor เกี่ยวกับตัวเครื่องเนี่ยนะคะ ก็จะหาความหนืดหาค่า mu ได้เลย ง่ายๆนะคะส่วนกระเป๋าด้านซ้ายนี่ก็เป็นตัวไว้รองรับการไหล คืนกลับมานั่นเอง ไม่มีอะไรแต่ตัวสำคัญเนี่ยคือเราดู ระยะเวลาที่ปล่อยน้ำนะคะลดระดับลงมาจากขีดบนมายังขีดล่าง จริงๆแล้วที่สำคัญคือตรงนี้นะคะตัว capillary tube น้ำจะไหลผ่าน tube แล้วก็ดูความเร็วในการไหล แล้วก็ความเร็วตรงนี้คำนวณเป็นค่าความหนืดออกมาได้ ส่วนอีกอันนึงสัปดาห์หน้าจะเป็นตัว rotational viscometer หลักการของมันก็จะมี spindle ตรงนี้ก็จะเป็น spindle นะคะตัวนี้ ตัว spindle เนี่ยก็จะมีหลายๆแบบนะคะ ก็ของเราที่ใช้เนี่ยจะเป็นรูปทรงกระบอก นะถ้าทรงกระบอกยิ่งเล็กเนี่ยก็จะใช้กับตัวของหนืดเยอะๆนะถ้าทรงกระบอกที่มีลักษณะเป็น ทรงกระบอกใหญ่ขึ้นนะคะแต่ว่าด้านในกลวงเนี่ยก็จะใช้กับพวกความหนืดน้อยๆ บางแบบก็เป็นรูปโคนนะคะแต่ของเราจะมีแต่รูปทรงกระบอกนะคะเดี๋ยวก็ลองใช้วัดค่าดูได้ ก็จะมีหลายๆขนาดนะคะทีนี้ขนาดที่เลือกเนี่ยก็ต้องดูตามความเหมาะสมว่าจะใช้กับ ของไหลประเภทไหนนะคะพวกที่หนืดมากๆเนี่ยก็จะใช้ spindle เล็กหน่อย เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็จะให้ลองทำนะคะทีนี้วิธีการวัดเนี่ยก็ เนื่องจากว่าเราดูชั้นการไหลของของไหลไม่ได้เนาะเราก็จะใช้วิธีการหมุนมัน นี้ตอนหมุนเนี่ยเราก็จะมีการใช้แรง บิด นะคะทีนี้ตัวแรงบิดเนี่ยถ้ามันของไหลมันหนืดเยอะแรงบิดก็ต้องใช้เยอะ นะคะก็เป็นที่มาว่าความหนืดมันเยอะเนาะก็ต้องใช้แรงบิดมากๆถ้าใช้แรงบิดน้อยความหนืดก็น้อยเขาก็ไปคำนวณออกมาได้นะคะจากแรงที่ใช้แต่ว่าก็ต้องมีเครื่องมือในการวัด แรงในการหมุนนะคะแล้วก็คำนวณออกมาเป็นความหนืดให้เราได้ พวกนี้ก็อัตโนมัติคำนวณให้เราเสร็จสรรพเลย ถ้าเป็นสมัยก่อนก็ต้องมาวัดแรงแล้วก็คำนวณกลับแต่ปัจจุบันมันมีตัว CPU ในเครื่องมันก็คำนวณให้เราเสร็จ ก็จะง่ายมากเลยนะคะ แต่ว่าจะเป็นของไหลที่เป็น shear thinning หรือ shear thickening เนี่ยเราต้องเอาค่ามาคำนวณอีกทีหนึ่ง นะคะก็ต้องดูความหนืดที่ความเร็วรอบหลายๆระดับแล้วก็เดี๋ยวเราเก็บข้อมูลเอามาคำนวณได้ ทีนี้วิธีคำนวณเนี่ยครูมีคลิปวิธีคำนวณอยู่เดี๋ยวจะให้พวกหนูไปดูก่อนนะคะ อันนี้ก็ไว้ทำกันอาทิตย์หน้าเนาะ ไม่ยากแต่ว่าก็ต้องระวังนิดนึง <laughs> เพราะมันแพงถ้าแตกไปก็ตัวประมาณ 40,000
ค่ะ
<laughs> ราคาแพงแพงให้ตัว capillary tube แหละมันเป่ายากอันนี้ rotational viscometer นี่สูตรในการคำนวณเนี่ยก็มีอยู่ในเอกสารเรียบร้อยแล้วเนาะ นะคะ อันนี้ครูก็พิสูจน์สูตรเนี่ย ของพวกหนูครูไม่ได้เน้นเนาะ ทีนี้มันก็จะมีสูตรสำหรับคำนวณถ้าเป็น capillary tube เนี่ยก็จะมีสูตรนี้ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยต้องนั่งคำนวณเอาแต่ปัจจุบันเนี่ยมันคำนวณโดยเอาสูตรพวกนี้ใส่เราเสร็จแล้วล่ะนะคะ นี่เราก็เลยไม่ต้องมานั่งดูนะคะ แต่ว่าก็ให้รู้ว่าสูตรพื้นฐานมันเนี่ยก็มาจากตัวนี้ แต่ว่าที่เป็นสมการนั่นนู่นนี่เยอะๆเนี่ยเป็นการพิสูจน์สูตร เป็นที่มาของสูตรนะคะ แต่ว่าตัวสูตรสำเร็จก็จะอยู่ตรงนี้เนาะ ตรงนี้ถ้าเป็น capillary tube เนี่ยคำนวณความหนืดได้โดยใช้พายคูณด้วย delta P นะ delta P ก็เป็นความดันที่ใช้อะนะคะ หรือว่าแรงต่อพื้นที่ นะคะ แล้วก็ R ก็จะเป็นตัวรัศมีนะคะ รัศมีของตัว tube L ก็เป็นความยาว V dot อันนี้จะเป็นอัตราการไหลโดยปริมาตร ในเอกสารจะมีอธิบายตัวแปรแต่ละตัวอยู่แล้วเนาะ ถ้าใช้ SI unit ทั้งหมดเนี่ยค่ามิวก็จะออกมาเป็น Pascal second โดยอัตโนมัตินะคะ แต่ว่าทุกหน่วยเนี่ยต้องเป็น SI ให้หมดนะคะ เป็นระบบ SI หมด ตัวมิวก็จะได้ออกมาเป็นหน่วยใน SI นะคะ อันนี้ capillary tube เนาะ ทีนี้ตัว rotational ก่อนไป rotational นี้มีตัวอย่าง ตัวอย่างนี้ก็ไม่ยากนะคะ ก็ใช้สูตรนี้เนาะ mu pi delta p r กำลัง4ครูเขียนไว้ก่อนแล้วกัน ส่วนด้วย 8 lv dot พอดีครูใส่สมการมันเขียนไม่ได้ก็เลย ตีกำลังศูนย์8 lv dot ทีนี้สมมติว่ามีข้อมูลจากการวัด มีค่า v dot นะคะ มีค่า delta p ให้ เราก็คำนวณค่ามิวได้ แต่ต้องรู้ condition ที่ทำอย่างเช่นวัดน้ำผึ้ง เขาบอกนี้วัดที่ 30 องศาเซลเซียส ใช้ท่อ รัศมี 2.5 เซน อันนี้ก็คือค่า R R ใหญ่นะคะ 2.5 เซนก็ต้องแปลงเป็นเมตรซะก่อน ก็ต้องเอา100ไปหารเนาะ ก็จะได้ประมาณ 0.025 เมตร นะคะ ค่า R ส่วนความยาว 25 เซน อันนี้เป็นค่า L L เท่ากับ 25 เซนก็หาร100ก็คือ 0.25 เมตร ก็ทำให้เป็น SI ให้หมด นะคะ ก็ แทนค่าได้เลย R กำลัง4ก็เอา R เป็น 0.025 ด้านล่างหาร 8L ก็ 8 คูณด้วย 0.25 ส่วนค่า V dot กับ delta P ก็เอาจากตารางได้ นะคะ แล้วแต่สภาวะ แต่ว่า V dot ตรงนี้ต้องแปลงหน่วยก่อน แปลงให้เป็นลูกบาศก์เมตรต่อวิ เพราะมันเป็นเซนอยู่เนาะ ก็ต้องแปลงเป็นเมตรซะก่อนนะ เพราะนั้นตรงนี้ต้องไปแปลงค่าเนาะ พอแปลงค่าเสร็จแล้วก็ไม่มีอะไรค่ามิวแต่ละจุด นะคะ อันนี้มันก็จะเป็นมิวคล้ายๆมิว A นะคะ เป็น apparent ก็หามิว A ออกมานะคะ เพราะว่ามีหลายจุดเนาะ มันอาจจะไม่เท่ากัน ก็หามิว A ได้จากสูตรนี้เลย สมมติที่ตรงนี้ ตำแหน่งนี้มิว A ที่ delta P เป็น 10 เนี่ย ก็จะต้องเอา delta P แทนด้วย 10 ปาสกาลนี่ SI อยู่แล้วไม่ต้องแปลง นะคะ R ก็จุด025หารด้วย 8L L ก็จุด25 เมตร V dot ก็ต้องเอาค่านี้นะคะ เพราะ delta P เรา 10 เนาะ V dot ก็แปลงหน่วยเป็นเมตรกำลัง3ก่อน แปลงได้เท่าไหร่ก็เอาไป ใส่ตัวหาร แล้วก็คำนวณออกมาแค่นั้นเอง นะคะ ค่ามิวก็จะเป็นปาสกาล second เลย ข้อนี้ไม่มีอะไรแทนค่าสูตรเฉยๆนะคะ เพราะนั้นผลจาก capillary tube viscometer เนี่ยสมัยก่อนมันจะต้องวัดอย่างนี้แหละ แต่ปัจจุบันคำนวณได้เลยนะคะ เขาก็มีตัวเลขใส่สูตรมาให้เราเสร็จ โอเคเนาะ ทีนี้อันนี้สำหรับของไหลที่มันหนืดๆจะมีใช้ delta P นะคะ ก็คือใช้ความดัน แต่ว่าที่เราทำอาทิตย์หน้าจะให้มันไหลด้วยแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ ซึ่งจะเป็นค่า G gravity นะคะตรงนั้นก็มีสูตรให้เสร็จเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราก็ดูสูตรจากคู่มือได้เลยนะคะ แล้วก็แทนค่า ส่วนพวกตัวแปรตัวพวกนี้เขาใส่ให้เราเสร็จนะคะอยู่ในสูตรอยู่แล้ว นะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าครูค่อยเอาสูตรให้ดูนะคะ อันนี้ก็ตัวอย่างที่2ของ capillary tube viscometer ไม่มีอะไรเนาะแทนค่าเอา ส่วนอันนี้ rotational viscometer มันก็จะเป็น ช่วงต้นมันจะเป็นการพิสูจน์สูตรซะเยอะนะคะ แต่แล้วสรุปสุดท้ายแล้วนะคะ สูตรที่ใช้ก็คือ มิวเท่ากับ torque ตัวโอเมก้านี้คือค่า torque ก็คือค่าแรงบิด นะคะหารด้วย8พายกำลัง2 NL RI กำลัง2นะคะ RI ก็คือ internal นะคะ internal radius เป็น รัศมีด้านใน ถ้าดูจากรูปนะคะ ก็คือรัศมีของ spindle นั่นเอง ตรงนี้เป็น spindle นะคะเป็นตัว spindle RI ก็คือรัศมีของตัว spindle ที่ใช้ นะคะตอนนี้ก็เป็นสูตรสำเร็จหลังพิสูจน์สูตรแล้ว เราก็เอาสูตรนี้มาใช้คำนวณได้ แต่มันจะต้องรู้ torque ค่าแรงบิด ตัวนี้
ติดตามแล้ว
แล้วก็ n นะคะ n นี่คือรอบในการหมุน
สมองเก่ง
torque นี่เท่ากับแรงบิด แรงบิดในตัว spindle n เท่ากับ ความเร็วรอบในการหมุน ทีนี้ความเร็วรอบในการหมุนแรงบิดเนี่ยก็เป็นค่าแรง นะคะ เป็นค่าแรงปกตินั่นเองเพียงแต่ว่าบิดให้มันหมุนใน ลักษณะการหมุนรอบนะคะ ส่วน n เป็นความเร็วรอบอันนี้จะใช้หน่วยเป็น RPS นะคะ รอบต่อวินาที
ก็อะไรนะคะ
รอบต่อวินาที ค่า n นะ ค่า n เป็นความเร็วรอบอันนี้จะต้อง คำนวณให้เป็นรอบต่อวิ ให้อยู่ใน SI แล้วค่อยเข้าไปแทน สูตร L ก็ความยาวของ spindle R ก็รัศมี spindle นี่ตัวแปรที่จะต้องเอามาใส่ก็คือค่า torque กับค่า n ค่าแรงบิดกับค่า n ไอ้แรงบิดกับค่า n เนี่ยก็จะได้จากเครื่องนะคะ แต่เครื่องในปัจจุบันก็คำนวณเอาแรงบิดมาคำนวณให้เราเลย แต่ว่าพอได้ความหนืดออกมาความหนืดมันจะขึ้นอยู่กับความเร็วรอบด้วย อาทิตย์หน้าก็จะให้นะคะทดลองที่ความเร็วรอบต่างๆว่าค่าความหนืดได้เท่าไหร่ นะคะโดยแปลความเร็วรอบต่างๆทีนี้ถ้าเป็น Newtonian liquid เนี่ยหรือว่า พวก ของเหลวที่ความหนืดต่ำๆเนี่ยนะคะ ถ้าเราแปลความเร็วรอบเนี่ยความหนืดมันจะคงที่ก็จะเป็น Newtonian แต่ว่าของเหลวที่ใช้อาทิตย์หน้าจะเป็นพวกของเหลวหนืดๆเป็นพวก non-Newtonian นะคะเพราะฉะนั้นที่ความเร็วรอบต่างๆเนี่ยความหนืดจะไม่เท่ากัน อย่างที่บอกมันจะเป็นกราฟคว่ำหรือกราฟหงายอะไรเงี้ยนะคะ ก็จะต้องเอามาดูเดี๋ยวครูจะให้ลองคำนวณดูเนาะใช้ Excel นะคะก็จะไม่ยากเท่าไหร่นะคะใช้ Excel แล้วก็ใส่สูตร ตาม Excel ที่ครูให้เนี่ยนะคะแล้วพลอตกราฟแล้วก็จะได้ ความชันออกมานะคะว่าได้ค่า เขาเรียกได้ค่า characteristic ของสูตรออกมาเนี่ยก็จะรู้ว่าเป็น Newtonian แบบเป็น non Newtonian แบบ shear thinning หรือว่าแบบ shear thickening ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ตอนนี้อาจจะยังงงๆ ในทางเทคนิคก็คือแค่หาความเร็วรอบกับความหนืดออกมา ส่วนตัวอย่างที่3เนี่ยก็เหมือนกับตัวอย่างที่แล้วก็คือใช้สูตรนี้ได้เลย นะคะมิวเท่ากับ torque หาร8เขียนสูตรกัน8อะไรพายกำลัง2 NLRI กำลัง2ทีนี้ในการทดลองเนี่ยค่า n ส่วนใหญ่ก็จะวัดเป็นรอบต่อนาที นะคะก็จะรับเป็นนับเป็นรอบต่อนาทีเพราะฉะนั้นเราต้องมาแปลงให้เป็นรอบต่อวิ แปลงให้เป็นวิเนาะ ก็เอามาหารด้วย1นาทีมัน60วิ ถูกไหมคะ1นาที60วิก็หารด้วย60ก็3หาร60ก็จะได้เป็นรอบต่อวิ ก็ได้เป็น RPS นะคะ ส่วน torque แรงบิดเนี่ยมันเป็นค่านิวตันเซนคูณด้วย10กำลังลบ3นิวตันเซน ตรงนี้ก็ต้องแปลงหน่วยให้เป็นนิวตันเมตร ก็แปลงออกมาเนาะ ก็ใช้แปลงจากเซนเป็นเมตร100เซนก็เป็น1เมตรนะคะก็ แปลงออกมาให้เป็นนิวตันเมตร แล้วแปลงหน่วยออกมาแล้วเนี่ยเราก็มาใช้หาค่ามิวได้นะคะในแต่ละความเร็วรอบ ทีนี้ตัวrotational viscometer เขาใช้ spindle ทรงกระบอกรัศมี1เซนเพราะนั้น RI เนี่ยเท่ากับ1เซนก็ต้องแปลงเป็นเมตรเนาะ อันนี้ RI นะคะ1เซนก็แปลงเป็นเมตรก็ 0.01 เมตร แล้วก็ความยาวของ spindle 6 เซนอันนี้ก็คือค่า L ก็แปลงเป็นเมตรเหมือนกันก็คือ 0.06 เมตรหาร100อะเนาะ ก็เข้าสูตร เหมือนกันนะ